Story หลอนวันนี้เสนอเรื่อง อาถรรพ์แม่น้ำสาละวิน กลุ่มชาวประมงที่หาปลาในแม่น้ำสาละวิน พบต้นตะเคียนโบราณใต้น้ำโดยบังเอิญ พวกเขาพยายามนำมันขึ้นมาเพื่อนำไปขาย แต่กลับต้องเผชิญกับอาถรรพ์สุดสะพรึง เมื่อมีบางสิ่งใต้ผืนน้ำที่ไม่ต้องการให้พวกเขาแตะต้องมัน ค่ำคืนเหนือน่านน้ำกว้างใหญ่ ท้องฟ้ามืดสนิท พระจันทร์เสี้ยวส่องแสงซีดเผือด หมอกลอยต่ำคลุมแม่น้ำจนแทบมองไม่เห็นผืนน้ำ ลุงมอง ชาวประมงวัยกลางคนกับลูกเรือสามคนกำลังพายเรือหาปลา พวกเขาส่องไฟฉายไปตามผิวน้ำและสังเกตเห็นบางอย่างดำมืดจมอยู่ใต้น้ำ เมื่อส่องดูใกล้ๆ มันคือลำต้นตะเคียนโบราณขนาดมหึมาถูกมัดด้วยเชือกเก่าๆ จมอยู่ใต้ผืนน้ำ ใต้น้ำเงียบสงัด เสียงน้ำไหลเอื่อยๆ แต่กลับให้ความรู้สึกวังเวง ลุงมองสั่งให้ลูกเรือมัดเชือกกับลำต้นตะเคียน และพยายามดึงขึ้นมา ทันใดนั้นน้ำรอบๆ เริ่มปั่นป่วน คลื่นเล็กๆ เกิดขึ้นเอง หนึ่งในลูกเรือกรีดร้องสุดเสียง บางสิ่งจับขาเขา และดึงเขาลงไปในน้ำ หนาวเย็นผิดปกติ อากาศหนักอึ้ง ราวกับมีบางสิ่งมองอยู่ ร่างของลูกเรือที่จมน้ำกลับโผล่ขึ้นมาอีกครั้ง แต่ดวงตาของเขากลายเป็นสีขาวโพลน เสียงกระซิบแผ่วเบาดังขึ้นรอบเรือ คืนมันไป ผีผู้หญิงชุดไทยโบราณค่อยๆ ลอยขึ้นจากใต้น้ำ เส้นผมยาวสยายปกคลุมผิวน้ำ นางคือวิญญาณเฝ้าไม้ตะเคียน พายุเริ่มก่อตัว ลมพัดแรง เสียงฟ้าผ่าดังกึกก้อง ลุงมองรีบตัดเชือกที่ผูกกับต้นตะเคียน ทันทีที่เชือกขาดคลื่นสูงก่อตัวขึ้น และแรงดูดมหาศาลดึงเอาทุกอย่างลงไปในแม่น้ำ เรือของพวกเขาแทบล่ม แต่สามารถหนีออกมาได้ทัน พวกเขามองย้อนกลับไป เห็นเงาเลือนรางของหญิงสาวยืนอยู่บนน้ำก่อนจะจมหายไป รุ่งเช้าเงียบสงบ แต่ยังมีความอึดอัดแฝงอยู่ พวกเขากลับมาถึงฝั่งทุกคนเงียบงันและไม่พูดถึงสิ่งที่เกิดขึ้น ในคืนนั้นลุงมองฝันเห็นหญิงสาวในชุดไทย เธอยิ้มและกระซิบว่าขอบใจที่คืนให้ รุ่งเช้าพวกเขาได้ยินข่าว ชาวประมงอีกกลุ่มที่พยายามนำไม้ตะเคียนขึ้นมาหายสาบสูญไปทั้งลำเรือ เวลารุ่งเช้าหมอกจางเหนือแม่น้ำสาละวิน บรรยากาศเงียบสงบแต่เต็มไปด้วยแรงศรัทธาและความขลัง ลุงมองพร้อมชาวบ้าน และพระอาจารย์จากวัดใกล้เคียง ตัดสินใจจัดพิธีขอขมาและอัญเชิญไม้ตะเคียนขึ้นจากน้ำ มีการตั้งเครื่องเส้นไหว้ทั้งดอกไม้ธูปเทียน น้ำอบน้ำหอม และผ้าแพรสีสวย พระอาจารย์สวดมนต์ขณะเดียวกัน ร่างทรงของเจ้าแม่ตะเคียนก็เข้าสู่ภวังค์ เจ้าแม่ผ่านร่างทรงพูดขึ้นด้วยเสียงเย็นเยียบ ข้าจะขึ้นไป แต่จงให้ที่พักพิงแก่ข้า เมื่อพระอาจารย์โปรยน้ำมนต์ลงในน้ำผืนน้ำก็สงบนิ่งทันที ชาวบ้านช่วยกันดึงลำต้นตะเคียนขึ้นมา คราวนี้ไม่มีอุปสรรคอีกต่อไป แถมยังมีโชคมีลาภจากแม่ตะเคียนทอง ขอบคุณการติดตามรับชมคืนนี้นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ